สวัสดีครับท่าน ผู้ชมครับ ผู้ว่ามาแล้วเสาร์นี้ มีหลายเรื่องที่จะเรียนให้ท่าน ผู้ชมและพี่น้องชาวตรังทราบครับ วันที่สิบแปดที่ผ่านมา วันอังคารที่สิบแปดเป็นวันมงคลนะครับเป็นวันสำคัญ ทางคณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นวันรัฐพิธี วันยุทธหัตถีและวันพระนเรศวรมหาราช ทางจังหวัดตรังได้จัด พิธีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่โรงเรียนสภาราชินี สมเด็จพระนเรศวรนั้นทำสงคราม และเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ สี่ร้อยสิบเก้า ปีแล้วครับจากวันที่ทรงทำยุทธหัตถีเมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยสิบเก้า ปีแห่งความสง่างามที่ประเทศไทยมีเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ทาง ราชการจึงให้เป็นวันสำคัญแต่ไม่ได้เป็นวันหยุดราชการนะครับ ทางกองทัพก็มีพิธีของท่านเป็นวันกองทัพไทยด้วย เราก็ทำพิธีกันครับ และวันนั้นวันมงคลครับ เป็นวันที่จังหวัดตรัง ทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญ ครับเหรียญ ที่เราผมได้กราบเรียนไปแล้ว ครับ ก่อสร้างพระบรมราชินีเสร็จปั๊บเราก็ขอพระราชทานพระบรมอนุญาตสร้างเหรียญที่ระลึก รัชกาลที่ห้านะครับวันนั้นเราก็มี พิธีพุทธาภิเษกเหรียญรัชกาลที่ห้า ก็ให้ มีการเช่ามีการ แจ้งความประสงค์ท่านที่จะ ร่วมสมทบทุน ในพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับแล้วก็มี การสั่งจองและวันนั้นครับวัน ที่สิบแปดตอนบ่ายที่ลานหน้าลาน พระราชาพระบรมราชานุสาวรีย์ พระพรหมจริยาจารย์ก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับผมพร้อมกับส่วนราชการต่างๆพี่น้องประชาชนก็มาร่วม ทำพิธีพุทธาภิเษกตั้งแต่บ่าย สามโมงเก้านาที และตอนนั้นเป็นพิธีพราหมณ์และ สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีเป็นพิธีสงฆ์จนถึง สองทุ่ม สี่สิบเก้านาทีประมาณนั้นครับ ในช่วงพิธีพราหมณ์ก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที และพิธีสงฆ์ก็ใช้เวลายาวไปนะครับยาวไปเลย ช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระจันทร์ทรงกรดด้วยครับ เป็นที่มหัศจรรย์ยิ่งนะครับก่อนหน้าทำพิธีพราหมณ์นั้นมีฝน ลงมาครับมีฝนลงมาก็ไม่ได้หนักเม็ด นะครับเป็นฝนโปรยปลายลงมาแต่ช่วงทำพิธีนั้นฝนก็หยุดลงนะครับ เหรียญทองเหรียญที่เราได้ สร้างสมทบทุนพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านั้นจะมีสี่ประเภท เป็นเหรียญทองคำเหรียญเงินเหรียญเงินแบบนี้ครับเหรียญทองคำนั่น ผลิตมา ห้า ห้าสิบ เหรียญนะครับก็มีผู้สั่งจองหมดแล้วเหรียญเงินไม่ทราบ กล้องจะได้แผ่นใกล้ชิดไหมครับกล้องเดอะโฟกัส อันนี้เป็นเหรียญเงินครับ อันนี้ จัดทำพันเหรียญครับพันเหรียญ ตอก ตัวเลขที่ผลิตด้วยนะครับราคาเช่าบูชาก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้ณวันนี้มีผู้สั่งจองไปแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือหกร้อยห้าสิบเหรียญ เหรียญนี้คือเหรียญ สามกษัตริย์ขนาดสามเซนติเมตรนะครับจัดทำ ห้าพัน เหรียญ นะครับเหรียญละสี่ร้อยบาทและเหรียญทองแดงจัดทำ ห้าหมื่น เหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญเงินเหรียญทองนี่หมดไปแล้วนะครับ ใส่ตลับอย่างสวยงามเหรียญอันนี้เหรียญ เหรียญเงินและเหรียญเงินนะครับก็จะ ก็จะใส่ตลับอย่างนี้ครับ อันนี้เหรียญเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่เหรียญสามกษัตริย์ก็จะใส่ตลับแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญทองแดงก็จะมีมี พลาสติก ล้อมรอบเนี่ยคลุมอยู่นะครับเอาเป็นว่าท่านสนใจติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดครับ นี่เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไปหนึ่งในสามแล้วครับเหรียญสามกษัตริย์ลึกเอ่อเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และเหรียญทองแดง จำหน่ายไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับครับเพราะเรา จะทำ ห้าหมื่น เหรียญนะครับผ่านไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านเองอันนี้ก็เรียนพี่น้องทราบครับก็มีพี่น้องทยอยมาสั่งจองมาเช่าบูชานะครับก็เป็นมงคลแก่ชีวิตครับ เหรียญทองนั้นไม่พิมพ์ไม่ทำเพิ่มแล้วมีห้าสิบเหรียญนะครับ หมดตั้งแต่ก่อนพิธีพุทธาภิเษกตั้งสองสัปดาห์นะครับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ สองหนึ่งแปดศูนย์สองสองเบอร์โทรศัพท์สองหนึ่งแปดศูนย์สองศูนย์เจ็ดห้านะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องชาวตรังได้รับทราบและทุกอังคารครับทุ่มหนึ่งเราก็จะไปสักการะที่หน้าลานพระราชานุสาวรีย์พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ครับ สุดงานพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างสถาบันและราชวงศ์ของจังหวัดตรังนะครับ ครับผมโยงมาถึงเรื่องใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับวันพระนเรศวรวันที่สิบแปด ก่อนนั้นนั้นวันหนึ่งเป็นวันพ่อขุนรามคำแหง คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อห้าตุลาให้วันที่ สิบเจ็ดมกราคมเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงแต่ไม่เป็นวันหยุดราชการและวันที่สิบหนึ่งกรกฎาคมเป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นะครับกำลังทำขอคำแนะนำอยู่ว่าจังหวัดไหนต้องทำอะไรบ้างยกเว้นสุโขทัยงานพระนเรศวรลพบุรีงานของสมเด็จพระนารายณ์นะครับอันนี้ก็งานเกี่ยวสถาบันพระกษัตริย์ อีกงานหนึ่งครับ พี่น้องชาวตรังครับ ถ้า ผม นำภาพถ่ายภาพนี้มาพี่น้องอาจจะเห็นในรูปในหนังสือประวัติศาสตร์ แต่ถ้า พี่น้องจะ ได้ไปเห็นของ พระปรมาภิไธยของรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพปรสกเนี่ยนะครับแล้วก็ปปรนี่คือพระปกเกล้า จะอยู่ที่น้ำตก กระช่อง ในบริเวณสวนพฤกษ ครับก็มี สามสี่ หน่วยงานอยู่ด้วยกัน อีกแห่งหนึ่งนะครับปปรนี่คือที่เขาปีนะ ตำบลนาวง อำเภอห้วยยอดครับ สมเด็จ พระปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเสด็จประพาสตรังเมื่อต้นปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองสี่เจ็ดหนึ่ง ครับ และเสด็จประทับแรมที่น้ำตกกระช่องด้วยเขาเรียกน้ำตกพระตำหนักโปร่งหฤทัยตอนนี้ ไม่ไม่ปรากฏอยู่แล้วนะครับ พระองค์ในในจดหมายเหตุนั้นพระองค์ได้ ลงพระปรมาภิไธยอักษรย่อปปรยี่สิบห้าเดือนสิบ ปีเจ็ดหนึ่งไว้นะครับในวันที่ยี่สิบห้า ผมจะขอให้จัดทุกปีวันที่ยี่สิบห้านี้ ยี่สิบห้า มกราคมสองสี่เจ็ดหนึ่งนี้จะครบแปดสิบสองปีที่รัชกาลที่เจ็ดเสด็จน้ำตกกระช่องเสด็จตรัง ผมได้มอบให้ทาง สถานีพัฒนาและส่งเสริมการรักสัตว์ป่าเขาช่องสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจัดโครงการน้อมรำลึกรอเจ็ดเสด็จ